ครับผมเมื่อเช้านะครับผมก่อนมาทำงานนั่งดูข่าวนะว่าตอนนี้นะครับผมสถานการณ์รถมือสองนะค่อนข้างที่จะแย่และ บางที่ก็บอกว่าไฟแนนซ์นะครับผมมีการยึดรถอันนี้พูดกันตรงๆนะออกข่าวช่อง3วันนี้เลยเช้านี้เนาะมีการยึดรถครับผมประมาณ200คันเพื่อเข้าลานประมูล แล้วก็ราคารถมือสองบางทีหันหายไป 80,000 90,000 เป็นแสนก็อยากจะฝาก FC ว่าสถานการณ์ณตอนนี้ก็ถามว่ามันเลวร้ายขนาดนั้นไหมก็ไม่นะและดูด้านหลังของผมรถเข้าใหม่บางคัน มีรอยบ้างมีขูดบ้างถลอกบ้างแต่อะไรแต่ต้องไม่ชน ต้องไม่ชนหนักต้องไม่พลิกคว่ำต้องไม่จมน้ำ FC บางคนอาจจะเห็นข่าวแล้วตกใจ แต่ณปัจจุบันนะผมณวันนี้ยังขายรถได้ยังปล่อยรถได้ยังมีรถส่งมอบวันนี้ส่ง2คันเดี๋ยวช่วงบ่ายมีอีก2คันวันนี้ผมมีส่งรถ5คันและที่สำคัญลูกค้าซื้อเงินสดด้วยมันเป็นผลที่วัดไม่ได้ครับผม บางทีข่าวออกมาก็บางที FC กลัวก็ฝากคลิปนี้ไว้นะครับผมเป็นอีกคลิปหนึ่งนะว่าสถานการณ์หน้าตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนะครับผมเข้ามาดูรถได้รถของเรามีแต่สวยๆดีๆเราไม่ได้บอกว่ารถเราดีเราไม่ได้บอกว่ารถเราสวยทุกอย่างที่เราพูดมาจากลูกค้ารถไม่ดีที่ไปขายไป